ปึ๊บปึ๊บอ่า วันนี้ทำบุญวันเกิด อันนี้เจ้าของวันเกิดนี่ อันนี้เจ้าของวันเกิด อันนี้คุณแม่ อันนี้คุณลูก เกิดวันเดียวกัน ฮะวันที่เดียวกันเดือนเดียวกันเป็นไงโอ้โหโคตรเซอร์ไพรส์ อ่ะมาเดี๋ยวเราไปปล่อย ปล่อยปลาซื้อปลาหน้าเขียงมา เอ้า เมีย ถือปลาไหล
เออ ถือ ถือให้โดนปลาหน่อยดิ
เอ้า
เอาเตอร์ถือหน่อย ถือดีๆนะเอออ่ะอันนี้
ทำไมทำหน้าเหมือน ขยงบุญหรือไง
เอาไป ถ่ายน้องด้วยดิ
มันมันหนักจังวะ
ดู อ๋ออ่ะอ่ะ ไปไปไปมา
มันหนักจังวะ
อ่ะเดินลงมา
แหม
อ่ะ
ถือปลาไปชูดิ ลงมา
นี่อ่ะ อ่ะแกะเตอะ
หืม
ไอ้แกะถุงให้น้องดิ
หืม
ให้น้องปล่อย เดี๋ยวพอจับบุญไปด้วย
จับบุญ
เมียจับเมียต้องปลาไหลมันต้องควักออกมาทีละตัวนะ
ฮะ
เฮ้ยถ้าแม่เทมันก็ว่ายกลับมาดิ
ฮะ เออปลาไหลมันต้องควักมาทีละตัวนะ
ควักเองนะ
หยิบต้องหยิบมาปล่อยทีละตัว
เอาเทเลยนะ เนี่ย
ฮะ
เทเลยนะ
ค่อยๆปล่อยทีละตัวสิ
อ่ะแล้วอันเนี้ย
ฮะ อะไรอ่ะแล้วดูจุก แล้ว โอ้โหแล้วเอ้าเอ้าเอ้า
เอาเตอร์เตอร์เท
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนทีละคน
อ่ะทีละคนอ่ะอ่ะ
อ่ะ
แม่เทดีๆเดี๋ยวมันว่ายกลับมา
อ่ะอ่ะอ่ะเทดิ เทดิ
แม่ค่อยๆเทเดี๋ยวมันว่ายกลับมา
กูว่าดูท่าปลาไหลไม่รอดแน่ดูตรงแล้วหยิบดิหยิบก้นถุงดิ
ก้นถุงอะตูดถุงอะ
จับเออจับเออ
ตูดอะจับดีจับดีมันอยู่ข้างในเอาเอา
จับจับ
จับ จับ จับดิ
อ่ะเตี้ยเตี้ยเตี้ย เอา
เหมือนทอดไข่อะเร็ว
เอาดิ เอาดิ
ๆลงน้ำดิเท
เอาที่เทดิ
เท
เออเทเทดิปล่อยมันไปดิ เออเดี๋ยวมันก็ไป เออเดี๋ยวมันก็ไป นั่นนั่นไปแล้วไปแล้ว
อยู่ในน้ำแบบนี้ได้เหรอ
เออมันอยู่ได้ อยู่ได้เดี๋ยวมันก็ไป เออ
เย้
เอออ่ะสาธุ
เดี๋ยวว่ายกลับมาสาธุหน่อย
อ่ะ อ่ะอ่ะ